เข้าประเด็นเลย
อืม
บ่ายสามโมงมาเนาะ
บ่ายสามโมงอ่าจริงๆมันมีมันมี warning มาก่อนหน้านั้น เพราะว่าหลังจากที่น้องกลับมาจากรอบ speech ที่ไปเจอผู้เข้าประกวดครบทุกจังหวัดไปเจอการแข่งขัน
อือฮึ ครับ
วันถัดมาคือวันที่ที่ สามสิบเอ็ด
อือฮึ
ตอนค่ำๆนะน้องก็ส่งข้อความมาร่ายยาวว่าน้องแบบใจความหลักคือขอถอนตัว
อะฮะ
ไม่พร้อมไม่ไหวกับสถานการณ์ที่เผชิญอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่อารมณ์
อือฮึ
แบบชั่วชั่ววูบอะไรเหนื่อยอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบไลน์ไปว่ามันไม่สามารถถอนตัวได้เพราะว่ามีเวลาแค่หนึ่งวันพี่ทำอะไรไม่ทัน
เหนื่อยอือฮึ อือฮึ
แล้วน้องก็หายไปเลยจากโซเชียลน้องปิดโทรศัพท์แล้วติดต่อไม่ได้
อือฮึ
แล้วเพิ่งโทรกลับมาเมื่อวานตอนบ่ายสามโมงว่าไม่ไหวจริงๆแบบขอถอนตัวพี่ก็ถามมันเกิดอะไรขึ้นคือเราเพิ่งจะทราบว่าน้องก่อนหน้าที่จะเข้ามาประกวดน้องเคยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน
อือฮึ
แล้วเขารักษาหายไปแล้ว แต่พอกลับมาเข้าสู่การแข่งขันที่มันมีแรงกดดัน ทั้งกดดันตัวเอง ทั้งสภาพการแข่งขันมันกดดันน้องก็เลยแบบดิ่งแล้วก็ดาว
อือฮึ อือฮึ
น้องก็เลยบอกว่าหนูไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าถ้าต้องไปอยู่ในสภาพการแข่งขันหนึ่งเดือนเต็มๆน้องบอกว่าน้อง
รับไม่ได้
รับไม่ได้แน่ๆน้องอาจจะแบบกลางคันแน่ๆพี่ก็เลยแบบพยายามคุยแล้ว
อือฮึ
พยายามหาทางออกแล้ว พยายามปรึกษาบอสแล้วแต่สุดท้ายมันไม่ไหว
อือฮึ
ก็ต้องให้ถอนตัวไปจากเรื่องปัญหาสุขภาพ แล้วก็ทำการแต่งตั้งน้องคนใหม่คือน้องมิ้นเป็นรองอันดับหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรองหนึ่งของตรังคือน้องลิต้า
อือฮึ
แต่น้องไม่ได้พร้อมเพราะว่าน้องอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ทีมก็ยังไม่ได้พร้อม ก็เลยบอสบอกว่าในหกจังหวัดที่ทำเวทีพร้อมกันอ่ะคนไหนก็ได้
อืม
แล้วพอส่งไปให้บอสดูบอสก็บอกอ่ะคนนี้ได้คนนี้ผ่านก็ก็เป็นน้องมิ้นพี่พอโทรไปปุ๊บมิ้นพร้อมเข้ากองพรุ่งนี้ไหมลูก
อือฮึ
พร้อมค่ะก็เลยบอกโอเคถ้ามิ้นพร้อมพี่ก็พร้อมเพราะพี่เตรียมทุกอย่างให้มิ้นหมดแล้ว
อือฮึ
เหลือแค่ว่าหนูพร้อมเท่านั้นแหละ
อือฮึ
พอ say yes ปุ๊บก็รายงานบอสบอกว่าโอเคงั้นแต่งตั้งได้เลย
อือฮึเขาว่า
คือในห้องดำน้องไม่ได้แสดงออกให้ถึงความไม่พร้อมไม่อยากหรือว่าสุขภาพเลย
อือฮึ อือฮึ
น้องมีมีมี passion ด้วยซ้ำไปในการแบบลาออกจากการเป็นลูกเรือแล้วมาตามหาความฝันอยากมีมงกุฎอยากเป็นมิสยูนิเวิร์สมันก็ดู
อือๆๆ อือฮึ
flow ดีดูแบบ
อือฮึ
ดูอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้พอมองย้อนกลับไปอ๋อบางเรื่องที่น้องพูดเราเพิ่งจะมาออกจากเหตุการณ์นี้ว่าอ๋อเป็นเพราะแบบนี้น้องถึงแบบได้เดินทางกลับมาที่ไทยเพื่อมาเปลี่ยน
อือฮึ อืม
อาชีพเปลี่ยนสายอะไรแบบนี้เราก็พอเข้าใจได้ว่าอ๋อมันคงเป็นเป็นเรื่องสุขภาพด้วยที่เขาเผชิญอยู่ทำให้เขาไม่สามารถทนแรงกดดันกับการทำทำงานเดิมได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่แน่ใจว่ามีเหตุผลอื่นไหมแต่หลักๆคือน้อง
อือฮึ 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 อือฮึ
ผมผมพอจะทราบเหตุผลแหละนอกเหนือจากเรื่องของสุขภาพมันอาจจะแบบว่า
อือฮึ
พอไปเจอเพื่อนแล้วอาจจะคิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่กับสิ่งที่ต้องไปเผชิญในการเข้ากอง ยี่สิบ กว่าวันมันมันคงไม่ไหวจริงๆแบบ
อือฮึ อือฮึ
สู้ไม่ไหวด้วย
อือฮึ
ทั้งความรู้สึกในใจทั้งสุขภาพด้วยทั้งการแข่งขันที่มันสูงด้วยแล้ววันนั้นเองก็ไม่ได้เข้ารอบ
อือฮึ
speech ในรอบที่สองอาจรู้สึกว่า
อือฮึ ผิดหวัง
มันคงผิดหวังหลายๆอย่างแล้วมันก็แรงกดดันมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็เลยแบบถ้าไปต่ออาจจะ
อือฮึ ยังไง
เฟลหรือเปล่าอันนี้ผมเดานะ
อะฮะ
อ่าก็เลยแบบคงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยเจอกับเด็กบางคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้วกับเวทีมิสแกรนด์ก็มี
อืม อือฮึ
อ่าก็เลยคิดว่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่เราก็ไม่อยากจะคาดคั้นเพราะว่าก็เดี๋ยวทำให้อาการที่เป็นอยู่มันจะหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าอะไรประมาณคือผมอ่ะก็ได้ให้สติน้องไปนะว่าถ้าหนูยังทนแรงกดดันตรงนี้ไม่ได้
ดาวน์กว่าเดิม อือฮึไหม อือฮึ
ไม่ว่าหนูจะไปอยู่ในวงการไหนนางแบบหรืออะไรก็ตามพี่เชื่อว่ามันจะมีแรงกดดันไม่ต่างจากตรงนี้
อือฮึ
ถ้าหนูเลือกไปเวทีนางแบบ
อือฮึ
พี่เชื่อว่ามันมีแรงกดดันมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปเพราะมันคือการแข่งขันก็ให้สติเขาไปแต่เขา
อือฮึ อือฮึ
คำตอบก็คือคำตอบเดิมไม่ไหวกับตรงนี้ขอเลือกที่อยู่กับตัวเองก่อนแล้วอาจจะเดินทางในเส้นทางสายอื่นก็แล้วแต่เขาที่เป็นตัวเองมากกว่าบอสก็ให้คำแนะนำมาผมก็พูดกับน้องไปว่าบอสก็บอกว่าก็เป็นตัวเองไปสิ
อืม เป็นตัวเอง อืม
เข้ากองมิสยูนิเวิร์สมาก็สามารถเป็นตัวเองได้นี่ไม่ต้องไปกดดันแต่น้องบอกน้องไม่ไหวน้องขอแบบขอพักรักษาตัวเองก่อนแล้วอนาคตค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ให้สติไปแล้วแต่ว่าตอนแรกถามว่าเรานอยไหมเราโกรธมันเหมือนฟ้าผ่ากลางอกเพราะอีกวันเดียวทำอะไรไม่ทัน
อือฮึ
แต่พอคุยกันก็เออก็ไม่ได้อยากจะไปอะไรกับน้องมากอะไรอย่างเงี้ยมากก็ก็ก็คิดว่าก็จากกันด้วยดีครับก็ก็น้องก็คืนทุกอย่างมาภายในเมื่อคืนแล้วก็เอามาให้กับคนใหม่
ฉุดรั้ง อือฮึ อือฮึ อือ
อ่าในวันที่ประกวดอะรอบ prelim บอสไปที่สมุยแล้วบอสชอบมิ้นท์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเขาเคยพูดชื่อน้องคนนี้ขึ้นมาว่าเออคนนี้น่าสนใจ
อือฮึ อืม อือฮึ
ผมก็เลยส่งรายชื่อรองทั้งหกไปให้กับบอสดูบอสก็แบบอ่ะคนนี้ได้
อือฮึ
อนุมัติคนนี้ก็โอเคก็ตามนั้นเพราะตรงกับที่เราคิดเพราะคนอื่นเนี่ยอาจจะแบบ
อือฮึ ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมเด็กด้วยคนติดตามน้อยด้วยนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คนนี้พร้อมสุด
หลังจากนี้น้องจะมีการเตรียมตัว ทางทีมจะเตรียมตัวอะไรให้น้องมากเป็นพิเศษไหมครับ?
วันนี้น้องต้องมีถ่าย portrait
อือฮึ
เพราะว่าเรามีการถ่าย portrait ส่งกองไปหมดแล้วซึ่งวันนี้เรานัดทางช่างภาพมาถ่ายในกองก็แจ้งทางกองไปแล้ว
ครับ อือฮึ
ก็คือมิ้นท์ผมไม่ได้เป็นห่วงอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นคนที่ performance ดีตอบคำถามได้เดินดี
อือฮึ
บนเวทีเขา shine อยู่แล้วในลุค
อืม
สาวผิวสีของเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมา grooming เรื่องชุดเพราะชุดเนี่ยเราเตรียมเอาไว้ให้กับน้องโมนาซึ่งเป็นลุคที่เหมาะกับโมนา
อา อะฮะ
เราไม่ได้เตรียมไว้สำหรับลุคของมิ้นท์อาจจะต้องแบบมาลองกันใหม่
มี
ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนระหว่างทาง
อืม
อย่างวันนี้ชุดเข้ากองเราเตรียมอีกชุดหนึ่งไว้สำหรับน้องโมนาแต่พอลองกับมิ้นท์แล้วมันไม่เข้า
อือฮึ อือฮึ
ก็เพิ่งหามาให้ใหม่ ชุดสีน้ำเงินที่เพิ่งจะเปลี่ยนก็คือเป็นชุดที่ที่เปลี่ยนใหม่เมื่อกี้
อืม อือฮึ
เพื่อให้เข้ากับเขา แล้วไม่รู้ว่ารอบต่อๆไปอ่ะต้องเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ก็พร้อมพร้อมจะจะปรับให้เข้ากับเขา
อือฮึ แต่ว่าทีมของเราก็จะซอ พร้อมที่จะซัปพอร์ตน้อง
ใช่ใช่ใช่พร้อมพร้อมพร้อม
ๆนางงามทุกคนในบ้านเลยใช่
พร้อมแล้วก็ต้องโชคดีว่าทีมพี่เลี้ยงของน้องมิ้นเขาน่ารักแล้วก็พร้อมทำงาน
อือฮึ
วันนี้ออกลุกมาก็ก็ตรงตามบีฟก็ค่อนข้างพอใจ
อืม
อืมก็ฝากเชียร์มินด้วย ถึงแม้จะมาช้าแต่ก็มา
ฝากเชียร์ลูก ๆ ทั้ง
ใช่ฝากทั้ง หก จังหวัดด้วยนะครับ นครสวรรค์นครปฐมราชบุรี สมุทรปราการ สุราษฎร์ธานี แล้วก็อะไร
<chuckles>
ตรัง ตรัง หก จังหวัดก็ฝากทั้ง หก คน
อือฮึ
ทุกคนมีความโดดเด่นแตกต่างกัน เอกลักษณ์แตกต่างกัน เก่งคนละด้าน สวยคนละแบบ แต่ว่า หก คนมีความตั้งใจทั้ง หก คน
อือฮึ
เนาะแล้วผมคิดว่า หนึ่งในหกเนี้ย ไม่ว่าใครอ่ะ น่าจะไปได้ไกล อย่างรอบ speech ก็เข้าไปต้อง สาม คนในรอบแรก
อืม
พอรอบสองเข้าไปอีก สอง คนก็คิดว่าน่าจะไปได้ไกล ไม่คนใดคนหนึ่งก็น่าจะเป็นความหวังของหมู่บ้าน <laughs> เข้ารอบคาดหวังถึง top ห้าสักคนหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม